สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาดูข้าวโพดที่จะหักได้แล้วครับ พรุ่งนี้คิดว่าจะหักได้ครับ เพราะว่าดูแล้วนกกินหมดครับ ออกทั้งนกออกทั้งหนอนครับ ไม่ไหว เดี๋ยวจะไปดูต้นที่หนอนกินเยอะครับ หนอนชอบกินมากครับ หนอนกินก็เริ่มแก่แล้วนะครับ บางฝักก็ยังไม่แก่ เดี๋ยวไปดูต้นที่โดนหนอนกินเยอะๆ อีกจุดหนึ่งครับ ไม่ได้เลยครับ กินทั้งต้นกินทั้งฝักครับ เริ่มรกแล้วนะครับ เพื่อนๆที่จะปลูกก็ต้องระวังหนอนหน้าแล้ง หนอนเยอะ นี่แถวนี้นะครับที่มีหนอนกินเต็มไปหมด ตายหมดล้มหมดครับ ทางนี้ฝักก็เริ่มจะแก่แล้ว ต้นปลูกทีหลัง ฝักใหญ่เลยครับ หักได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูฝักที่โดนนกกินครับ นกกินหมดเลยครับ นี่กินแหลกหมดเลย เดี๋ยวไปดูแถวนี้แล้ว แถวนี้สงสัยจะกินหมดครับ กินจนเกลี้ยงเนี่ย สามฝักสี่ฝักไล่ๆกันเนี่ยกินหมดเลย มีแต่ฝักใหญ่ๆครับ ฝักเท่าแขนนะครับ โดนกินหมดเลย ไม่เหลือ ถ้าไม่รีบหัก ผมว่าอีกวันสองวันไม่เหลือแน่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะหัก เอามาต้ม แล้วก็ฝักไหนที่ไม่โดนกินก็พอขายได้ก็ขาย ก็แบ่งๆกันไป แบ่งกันกิน อยู่ในป่าเนี่ย นี่ก็ยังมีเสียงกระแตร้องอยู่ กระแตส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ แถวบ้านผมเนี่ยนกเยอะครับ ทั้งนกทั้งกระแตครับ หนูครับ เดี๋ยวไปดูแถวนี้เห็นมันลอยกินเต็มเลย กินจนเกลี้ยงครับ ไม่เหลือครับ หัก นกกินเกลี้ยงเลยครับ ทั้งนกทั้งหนอน นี่ครับ ไม่เหลือ ไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรีบหัก หนอนกินเยอะเลย บางต้นเนี่ยไม่เหลือ แต่มีเม็ดแล้วนกกินอีก นกเต็มเลย ผมไปปักค้างถั่ว 2-3 วัน กลับมาทางนี้นกกินหมดแล้ว ตัวนี้เพิ่งกินเมื่อเช้า กินเกลี้ยง กินทุกแถวเลยครับ ถ้าจงไว้แป๊บเดียวกินหมดทุกฝักครับ เพราะนกมันรู้ครับ ช่วงเวลาใกล้แก่มันจะมา มันจะเอา ช่วงแรกมาตัวสองตัว 3-4 วันมาเป็นฝูงเลยครับ หนอนก็เยอะ เดี๋ยวผมจะตัดข้าวโพดออกเสร็จ ผมก็จะมาดูแลมะละกอกับ มะเขือให้ดีๆ เพราะว่า ปลูกรวมกันแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ หนอนเยอะแล้วมันรกด้วยครับ คาบอิหยังไปวะ มีทั้งแมวมีทั้งหมา เลี้ยงไว้เต็มไปหมด อยู่ด้วยกันได้ครับแมวกับหมา อย่ากัดกันนะเว้ย อยู่ด้วยกัน คาบมะเขือสุก คาบไปหมัวเลยมึง ก็ วันนี้ไม่มีแดดครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกครับ ทั้งลมทั้งฟ้าเมื่อคืนนี้ตกแรงด้วย แต่แป๊บเดียวครับ วันนี้มีเมฆเต็มท้องฟ้าเลยนะครับ ไม่มีแดดตั้งแต่เช้าเลย ฝนตกเมื่อคืนเนี่ย นี่อย่ากัดกัน มา ก็พรุ่งนี้ผมจะมาหักข้าวโพดครับ ถ้าไม่หักนกกินหมดแน่นอนครับ ว่าจะได้เยอะขนาดไหน ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับ ทั้งนกทั้งหนู นกชุดใหญ่ มันจะมาเป็นฝูงครับ ชุดใหญ่ๆเลย มาเป็นร้อยตัวอย่างเนี้ย มาเป็นฝูงเลย เผลอไม่ได้ ถ้ามาเยอะขนาดนั้น 2 วันหมดทั้งไร่ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ผมก็ได้มาถ่ายให้เพื่อนๆดู ข้าวโพด ที่โดนนกกิน ตอนนี้ก็ยังไม่เสียหายเยอะเท่าไหร่ ก็เป็นบางต้นครับที่โดนกินหมดไปแล้ว พรุ่งนี้ผมว่าจะถอนออกเลยทั้งต้น แล้วก็ทั้งฝัก ตัดออกเลยถอนออกเลยครับ เพราะว่าจะดูแลมะละกอให้ดี แล้วก็ดูแลมะเขือ มันเริ่มรกแล้วนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็แค่นี้นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ